สวัสดีครับ ผมกนกวงษ์ตระหง่านพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ พรรคชาติไทยพัฒนาเชื่อว่าการแก้ปัญหาของประเทศด้วยนวัตกรรม สามารถที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จอย่างก้าวกระโดดได้ นวัตกรรมเพื่อการเปลี่ยนประเทศและสร้างรายได้ใหม่ จากสิ่งแวดล้อมไทยสู่สิ่งแวดล้อมโลก นวัตกรรมเพื่อความมั่งคั่งโอกาสและคุณภาพชีวิตของคนไทย ประเทศไทยของเราจากรายงานในปี สองพัน สิบเก้า นะครับ เราปล่อยก๊าซเรือนกระจก สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านตัน และเราตรึงก๊าซเรือนกระจก เก้าสิบสอง ล้านตัน เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิ สองร้อยแปดสิบ ล้านตัน นี่คือโจทย์ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เราจะต้องแก้ไข ก๊าซเรือนกระจกวันนี้เป็นอันตรายถึงขั้นที่ทำให้เกิดภัยพิบัติแล้ว เช่นน้ำท่วมฉับพลัน และเราก็มีประสบการณ์โดยตรงในประเทศไทยแล้ว ดังนั้นประเทศใดก็ตามที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกจะต้องจ่ายเงิน และประเทศใดก็ตามที่ลดหรือตรึงก๊าซเรือนกระจกก็จะได้เงิน เพราะฉะนั้นพรรคชาติไทยพัฒนาของเราจึงต้องการที่จะสร้างนวัตกรรมเพื่อให้คนไทยที่ลดและตรึงก๊าซเรือนกระจกได้เงิน และช่วยให้ประเทศไทยของเราสามารถลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างนวัตกรรมในเรื่องของคาร์บอนเครดิต พรรคชาติไทยพัฒนาของเราตั้งใจที่ผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านคาร์บอนเครดิต ด้วยการใช้นวัตกรรมที่นำไปสู่การจัดตั้งศูนย์ Asia Pacific Carbon Credit Center ซึ่งประกอบด้วยเรื่องสำคัญสำคัญอยู่สามเรื่องสี่เรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งคือการวัดประเมินและรับรองมาตรฐานคาร์บอนเครดิต ซึ่งการวัดในระดับ tier สาม ซึ่งถือว่าสูงสุดที่มีอยู่ในโลกวันนี้ ก็คือการวัดคาร์บอนเครดิตด้วยดาวเทียม ที่ทำให้เราสามารถวัดต้นไม้ได้ทุกชนิดได้ทุกแปลงบนแผ่นดินไทยของเราตลอดทั้งปี และส่วนที่สองคือการวัดในภาคพื้นดินด้วยการตั้งเสาสัญญาณที่เรียกว่า Flux Tower ทำให้เราสามารถวัดคาร์บอนเน็ตได้ตลอดเวลารวมทั้งคาร์บอนที่อยู่ในดินด้วย และสามเรานำผลการวัดจากดาวเทียมและ Flux Tower มาเปรียบเทียบกัน แล้วก็คำนวณด้วยต้นแบบทางคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งระเบียบวิธีที่เรียกว่า Eddy Covariance ทำให้เราสามารถที่จะได้ค่าคาร์บอนเน็ตที่แม่นยำแน่นอนแล้วก็ละเอียดต่อเนื่อง และนี่คือ การวัดมาตรฐานที่โลกรับรอง จากการรับรองอันนี้เราคาดการณ์ในงานวิจัยเบื้องต้นว่า สวนป่าของไทยตรึงคาร์บอนได้ ห้า ตันต่อไร่ต่อปี สวนยางตรึงได้ ห้าจุดห้า ตันต่อไร่ต่อปี สวนปาล์ม สี่ ตันต่อไร่ต่อปี ไม้ผลยืนต้นทุเรียนขนุนลำไย สอง ตันต่อไร่ต่อปี และนาข้าว สามจุด หนึ่งสาม ตันต่อไร่ต่อปี เรื่องที่สอง ก็คือตลาดซื้อขายคาร์บอน เครดิต ผ่านคาร์บอนเครดิตโทเค็นโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน นั่นหมายถึงว่าเราจะนำคาร์บอนเครดิต ที่ได้มาตรฐานสากลผ่านกระบวนการ tokenization เพื่อเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตให้เป็นคาร์บอนเครดิตโทเค็น ด้วยบล็อกเชนซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่จะ ยืนยันความเป็นเจ้าของของแต่ละคนได้ และด้วยคาร์บอนเครดิตโทเค็นนี้เองซึ่งเป็นสินทรัพย์ ที่สามารถซื้อขายได้ เราจะจัดตั้งตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตขึ้นในประเทศไทย รวมทั้งมีระบบ Clearing House ที่จะทำการจ่ายเงินแล้วก็ชำระเงินได้ด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องที่สาม คือการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี สู่การเป็น เลิศหรือเรียกว่า Excellence Center และการถ่ายทอดเทคโนโลยี นั่นหมายความว่าเมื่อเรานำเทคโนโลยีที่เรามีอยู่แล้วไปประยุกต์ใช้ในการวัดและรับรองมาตรฐานคาร์บอนเครดิตในภาคอุตสาหกรรมอื่นๆในพื้นที่อื่นๆหรือในประเทศอื่นๆก็สามารถทำได้ และที่สำคัญคือจะทำให้การวัด เหล่านี้มีค่าใช้จ่ายน้อยลง และผู้ประกอบการรายย่อยเกษตรกรสามารถที่จะเข้าถึงได้ ตรงนี้เมื่อทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ ความเข้าใจความร่วมมือ ต่อเรื่องการปล่อยคาร์บอนเครดิตต่อการปล่อยคาร์บอนก็จะสูงขึ้น นั่นก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมที่จะตามมา และเรื่องที่สี่ คือการสร้างเครือข่ายในภูมิภาคเอเชียและ แปซิฟิกสู่เวทีโลก นั่นหมายถึงว่าความร่วมมือ ระหว่างประเทศจากการวัดคาร์บอนเครดิต การเจรจาต่อรองระหว่างประเทศก็จะเกิดขึ้นและประเทศไทยของเราก็จะเป็นผู้นำในเรื่องดังกล่าว นวัตกรรมที่กล่าวมานี้คือการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการจัดการ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวนั่นก็คือนวัตกรรม ในด้านคาร์บอนเครดิต นวัตกรรมในด้านการซื้อขายและการเงินซึ่งก็คือคาร์บอนเครดิตโทเค็น นวัตกรรมทางด้านการวิจัยและพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ประเทศไทยในด้านสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมการเมืองระหว่างประเทศ เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับประเทศที่กำลังพัฒนา นี่คือนวัตกรรมของพรรคชาติไทยพัฒนา ที่จะนำประเทศไทยก้าวไปสู่การเป็นผู้นำ ในเวทีโลกในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี เราจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยและประเทศกำลังพัฒนา ท่ามกลางระบบการค้าระหว่างประเทศที่มีความสลับซับซ้อนอย่างมาก ประโยชน์ที่ได้เป็นรูปธรรมก็คือ หนึ่ง รายได้ของเกษตรกรและประชาชน เช่นชาวนาจะสายจะสามารถขายคาร์บอนเครดิตได้ประมาณ ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท ต่อไร่ต่อปี ชาวสวนยางจะสามารถขายคาร์บอนเครดิตได้ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อไร่ต่อปี การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับสังคมไทยของเรา เช่นการลดไฟป่า เราสามารถจะจับได้ไฟป่าเกิดขึ้นที่ไหน แล้วก็จัดการ และคนที่อยู่ในไฟป่า ตรงนั้นก็จะได้คาร์บอนเครดิตจากการป้องกันไม่ให้เกิดการไฟไหม้ขึ้น นั่นก็เป็นรายได้และป่าก็จะเกิดขึ้น ฝุ่นละอองก็จะหายไป อากาศที่ดีน้ำดีดินดี และคุณภาพชีวิตที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับคนไทยของเรา และ สี่ สร้างความรู้ใหม่และงานวิจารณ์ใหม่ ที่จะทำให้เกิดความก้าวหน้า และสร้างความเท่าเทียมและยั่งยืนให้กับคนไทยของเรา พรรคชาติไทยพัฒนาต้องการสร้างนวัตกรรมอันนี้ เราจำเป็นต้องลงทุนประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท ที่จะทำให้เราได้มูลค่าถึง หนึ่งแสน ล้านบาทต่อปี ที่จะเป็นรายได้ของประเทศและเกษตรกรของเรา และคนไทยและประเทศไทย เราไม่ต้องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่เราต้องการที่จะแก้ปัญหา ในปัจจุบันไปพร้อมๆกัน ด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายครับ พรรคชาติไทยพัฒนา นวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมของพรรคชาติไทยพัฒนา Asia Pacific Carbon Credit Center คือนวัตกรรมขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เวทีโลก และความสำเร็จใหม่ๆในอนาคต ประชาชนคนปลูกต้นไม้จะได้เงินจากการขายคาร์บอนเครดิต ป่าไม้ของเราจะฟื้นฟูและอุดมสมบูรณ์มากขึ้น เราจะสามารถรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับคนไทยรุ่นใหม่ๆของเรา นี่คือความตั้งใจของพรรคชาติไทยพัฒนาครับ ขอบพระคุณครับ